สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับ พามาชมรถ ปลาเหลาครับนี่เดก้าครับเดก้าหน้าหล่อนะครับผม คันนี้ ได้มาไม่นานนะครับนะสำหรับ FC คนไหนที่ติดตามคลิปดูคลิปก็จะรู้เลยนะครับ ว่า คันนี้เพิ่งได้มาไม่นานนะครับนี่ เดก้าคันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยนะครับ สภาพถือว่าสวยเลยนะทุกคนนะ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูเริ่มต้นจากยางเลยครับยางหน้านะครับยางหน้าก็ ยางใหม่นะครับนี่ดอกไม่ต้องถามครับหนาตึ๊บพี่น้องเอ้ยดอกหนากระทะมีเนียมนะครับมีเนียม 17.5 นะครับ 17.5 เดก้าFXZ 270นะครับตัวนี้กองใหญ่นะครับกองอากาศใหญ่สังเกตที่กองอากาศเป็นกองใหญ่ ครับมาตรฐานเลยนะครับคันนี้นี่ สภาพก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ มี กองดักน้ำนะครับ กองดักน้ำจากถังโซล่านะครับถังโซล่าของอิสุเลยนะครับ กระบะดำ ก็สเปค3มิตรเลยนะครับเป็นของ3มิตรนะครับต่อมา 300,000 กว่าบาทนะครับ นะนี่3มิตรแท้นะครับ3มิตรแท้ต้องแบบนี้นะทุกคนนะนี่ กระบะ3มิตรนะครับยาว4เมตรนะครับ4เมตร สภาพก็ โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับยางหลังก็สวยครับ 17.5 นะครับอันนี้เป็นกระทะเหล็กธรรมดาครับนี่ 7.5 6 เส้นเลยนะครับกระบะมาตรฐานครับ บริษัท3มิตรรับประกัน3ปีนะครับนี่ สวยงามครับ ฝาทงฝาท้ายไม่มีตำหนินะครับ ไม่หักไม่เบี้ยว ไม่งอ นะครับล็อกได้ปกตินะครับตามชมฝั่งขวา ฝั่งขวาก็ สวยงามเลยครับ ประมาณนี้ครับแบตเตอรี่ใหม่2ลูกนะครับท่อไอเสียตัว S นะครับผมอันนี้ ช่วงล่างแน่นๆนะครับช่วงล่างแน่นๆเดี๋ยวพารีวิวให้ดูกันซีซับ เป็นแบบรถเครนมาแล้วครับสวยครับนี่พื้นกระบะ ไม่มียุบครับกระบะไม่มียุบกระทงสวย นะครับสภาพก็โอเคแหนบ จะได้นะครับเต้าแหนบดีนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับหัวก็ ถือว่าโอเคนะครับยางหน้าก็ใหม่ฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ โดยรวมก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับคันนี้ ป้าเรา ตัดใจปล่อยนะครับปล่อยนะทุกคนนะ ราคาก็400,000 80,000 บาทนะครับ 480,000 บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 0884746382 นะครับ ย้ำนะครับ 0884746382 นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพาติดเครื่องดูเลยครับนี่ ติดเครื่องยกดำดูเลยภายในก็โอเคนะครับมี ฝานี้ไม่มีครับ ฝานี้ เจ้าของเก่าแอบถอดไปใส่อีกคันหนึ่งนะครับแต่เราไปซื้อสภาพนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างอื่นก็โอเคสวยเลยนี่ ไฟเฟยคมไฟเบาะลมนะครับเบาะลม นี่ยิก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 เลย เบาะไม่ขาดนะครับเบรกมืออยู่ครบนะครับอ่ะติดเครื่องครับพี่น้อง คุยนานเดี๋ยวบานปลายครับ นี่ เครื่องนิ่มมากครับ โอ้ ยกดำให้ดูเลยครับพี่น้องเอ้ย เป็นไงครับ ดำ3 มิตรไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับดูดำขึ้นอย่างเร็วเลย สวยจัดครับ อู้ ดูอ่ะ เอา นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะครับ เครื่องเกียร์ก็เสียงนิ่มดีนะครับเกียร์ใหญ่นะตัวนี้นี่ เป็นเกียร์ใหญ่นะครับเป็นเกียร์ เดก้าแท้เกียร์ใหญ่ ชุดดำปั๊มดำ3 มิตรกระบอกดำ3 มิตรนะครับสวย ไม่มีที่ติเลยพี่น้องเอ้ยดูพื้นกระบงกระบะเขาอะ รถค่อนข้างที่จะยังใหม่อยู่นะครับราคาแค่ 480,000 บาทนะครับเอกสารอินวอยนะครับผม อันนี้นี่หม้อพักน้ำ เขียวโจ๊ะเลยนะครับ ชุดเบรกจิฟฟี่แบตเตอรี่ใหม่2ลูกนะครับ ที่เด็ดเลยครับเครื่องเขา260แรงนะครับอันนี้260แรงโบอินเตอร์นะครับเครื่อง เดก้า นะครับ6อะไร 6 HETC อะไรนี่แหละนะครับ โอ้ดูอะหัวยังไม่ได้ยกเลย นี่ เครื่องดีครับ อันนี้เสียงนิ่มๆเลยเดี๋ยวดูไอสิ ไอไม่มีเลยครับ นี่ 260 แรงครับตัวนี้เป็นปั๊มโซล่าใหญ่ครับสังเกตที่ปั๊มโซล่าจะเป็นปั๊มใหญ่แล้วก็เป็นปั๊มเทอร์โบนะครับนี่ปั๊มเทอร์โบ เป็นโบอินเตอร์นี่มีอินเตอร์ในตัวอันนี้คือเครื่องสเปคนอกเลยนะครับสเปคนอกมาเลยครับ แหนบหน้า ถือว่าโอเคครับ สวยงามมากครับ FC สภาพนี้ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไหมทุกคน อย่างจ้าบอะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ นี่เป็นโบอินเตอร์แท้เลยครับเดี๋ยวว่าพี่น้องเทอร์โบอย่างใหญ่อะ 6HE นะครับตัวนี้ มาลงมาน้ำก็สวยครับ ชุด power ชุดเบรกไม่เยิ้มนะครับ คัสซี FRR นะครับผม เอก้านะครับ เป็นไงครับ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาดูพื้นกระบะด้านหลัง นี่พื้นกระบะไม่มียุบเลยนะครับไม่มียุบเลย แผงคงแผงข้างไม่บิดไม่งอนะครับพื้นไม่ยุบไม่มีผุเลยนะครับฝาตรงฝาท้ายสวยนะครับรถส่วนมากวิ่งทรายอย่างเดียวครับวิ่งทรายแล้วก็วิ่งหิน 3-4 นะครับ คันนี้แทบไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับถือว่า เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับ ดีมากครับใครได้ไปก็ใช้ยาวๆเลยครับ ส่วนหัวก็สวยครับไม่มีผุนะครับ เบรกมงเบรกมืออยู่ครบนะครับกรองอากาศใหญ่270นะครับเกียร์เดก้าใหญ่นะครับเป็นเกียร์ใหญ่เลยนะครับคลัตช์15 นิ้วนะครับตัวนี้ มาตรฐานเลยครับ อ้าวโอเคครับพี่น้อง ใครสนใจก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 0884746382 นะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ